S1000 RR 2018 พอเสียบสาย OBD2 ครับ แล้วเข้ามาที่หน้าเมนูครับ เลือกยี่ห้อรถครับ S Series ปี 2014 บวก ตั้งค่าโค้ด service มาที่หน้านี้ครับ แล้วก็ลงมา service ครับ อันแรกจะเป็นวันที่เข้า service นี่คือผมตั้งค่าไปแล้วครับ อันนี้คือตั้ง service ครับว่า service ครั้งต่อไปเมื่อไหร่นะครับ อันนี้เป็นการตั้งค่าวัน อันนี้ผมตั้งค่าไปแล้วนะครับ อันนี้ตั้งค่ากิโลครับว่า